คุณผู้ชมคะตอนนี้เก๋อยู่ที่ศูนย์อาหารปุ้นเตนะคะ เป็นศูนย์อาหารที่รวบรวมอาหารท้องถิ่นของภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นหมี่ฮกเกี้ยนผัดนะคะ โอเอ๋วก็ยังมีค่ะ มีข้าวมันไก่ข้าว หมูแดงนะคะ มีอ๋วน แล้วก็มีหมี่หุ้นป้าฉ่างนะคะ ทุกอย่างค่ะที่เป็นอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของภูเก็ตจะรวมอยู่ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์อาหารปุ้นเตนะคะ เก๋ก็จะมาชิมเนี่ยค่ะ เมนูแรก เป็นหมี่ฮกเกี้ยนผัดนะคะ แต่วันนี้เก๋สั่ง2เส้นรวมกันนะคะ ก็คือเส้น หมี่เหลืองเส้นใหญ่นี้นะคะ แล้วก็เส้นหมี่ขาวหรือว่าที่เราเรียกว่า หมี่หุ้น จานนี้ก็จะเป็นหมี่หุ้นหมี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ นี่เลย เก๋ชอบเมนูนี้นะคะหมี่หุ้นหมี่เก๋จะไม่ชอบเมนู หมี่ฮกเกี้ยนผัด เดี่ยวๆนะคะ มันรู้สึกว่ามัน ไม่มีสีสันเท่าไหร่นะคะ นี่ผสมเครื่องปรุงแล้วนะคะ ก็จะเป็น พริกน้ำส้มกับ พริกป่น ชิมแล้ว อร่อยมากค่ะ รสชาติก็ เวลาเขาผัดเนี่ยเขาจะออกเค็มนำนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบรสชาติแบบไหนก็ผสมได้ เก๋ไม่ชอบรสชาติเค็มนำ เก๋จะชอบเปรี้ยว เดี๋ยวต้องผสมเปรี้ยวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ โอเคแล้วค่ะ ในนี้นะ นอกจากจะมีเส้นแล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ลูกชิ้นปลา นี่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีปลานะคะ มีปลาหมึก นะคะ มีหมูแดง มี บางร้านก็จะใส่กุ้งให้ด้วยนะคะ กุ้งตัวเล็กๆนะคะ เป็นกุ้งทะเล แล้วก็ไข่ นะคะ อันนี้จะเป็นหมี่หุ้นหมี่ค่ะ อีกสักคำแล้วกันเนาะ ต่อไป เมนูที่2ที่จะรับประทานกันก็คือหมี่หุ้นป้าฉ่างค่ะ เส้นหมี่หุ้นก็คือเส้นหมี่ขาวนั่นเองนะคะ ทานกับซุปกระดูกหมูค่ะ นี่เลย นี่เป็นซุปกระดูกหมูนะคะ ทานกับหมี่หุ้นป้าฉ่างหมี่หุ้นป้าฉ่างก็จะเป็นหมี่เส้นหมี่หุ้นหรือเส้นหมี่ขาวเนี่ยค่ะ ผัดกับ ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำให้เป็นสีสวยๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยเมื่อกี้หอมแดงเจียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หนึ่งเก๋ก็ผสมเหมือนเดิมค่ะ พริกน้ำส้มแล้วก็น้ำตาล นี่คลุกๆให้เข้ากัน นะคะ โอเค ชิมเลยนะ นี่ อร่อย อย่าลืมทานกับน้ำซุป เข้ากันดีนะคะ ระหว่างหมี่หุ้นผัดกับน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยค่ะ เพราะว่าหมี่หุ้นเนี่ยมันจะเป็นหมี่แห้งๆเนาะทานแล้วอาจจะติดคอได้ก็ ซดน้ำซุปเข้าไปค่ะ อร่อยเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ มาภูเก็ตก็ต้องมาชิมอาหารพื้นเมืองภูเก็ตค่ะ นี่เลยค่ะ แนะนำ ที่นี่ค่ะ ปุ๋นเต๋ค่ะ